เมื่อเมืองปกคลุมไปด้วยเหล่าซอมบี้ เราจะต้องทำการขนส่งผู้คนที่ต้องเอาชีวิตรอดนะครับ หรือผู้รอดชีวิตให้พ้นจากเงื้อมือของซอมบี้กับ Deadland Delivery เกมนี้เนี่ยอาจจะเหมือนภาคต่อนะครับในการขนส่งใช่ไหมปกติเนี่ยเราจะขนส่งของปกติใช่ไหมแต่ในครั้งนี้นะครับเราจะขนส่งคน แต่ว่าภาพเนี่ยอาจจะดูแบบ ธรรมดาเลยนะ ซึ่งตัวเกมนี้ครับก็จะมี NFT ให้เลือกในการซื้อ อย่างอันแรกเนี่ยก็จะเป็น NFT นะครับ food ซึ่งอาหารเนี่ยจะ เอาไว้สลับให้กับผู้รอดชีวิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกับรายละเอียดนะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือ NFT ในการคลิกนั่นแหละ ซึ่งกล่องเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 0.04 BNB จะได้ 1 กล่องในการเปิดอาหารครับ rate การสุ่มนะครับก็จะมีระดับของมันยิ่งระดับที่สูงขึ้น ยิ่งได้ตัว Energy เยอะขึ้นครับ Energy เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับตัวโทเค็นที่เอาแลกออกมาเป็นตัวเหรียญนะครับ หรือเป็นตัวเงินให้กับเรานั่นเอง หรือว่าเป็นตัว earn ในส่วนของ ROI นะครับ มันก็จะมีระบุเอาไว้อยู่นะครับ ว่ายิ่งเราได้ rate สูงนะครับ น้อยสุดก็คือ 14 วัน และมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 40 วันนั่นเองครับ ซึ่งเกมตัวนี้เนี่ยเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 22 นะครับ หรือว่าเมื่อวานนี้นั่นเอง แล้วก็ NFT ในส่วนของตัวปืนเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ 0.2 นะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องรอกล่องปืนเปิดอีกทีนึง พอแอดเช็คแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยยังไม่มีนะ ซึ่งก็จะมี ROI ที่อาจจะดูถ้าเราเฉลี่ยกันนะครับ เราจะเห็นว่าอาหารเนี่ยจะได้ตัว Energy น้อยกว่านะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ROI เนี่ยก็จะสูงขึ้นตามลำดับไปนะครับ แต่ว่าเราได้คะแนนเยอะขึ้นนั่นเอง แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็น Tower นะครับ ในส่วนของ Tower เนี่ยก็จะมี ROI ที่ไวนะครับ ขึ้นอยู่กับระดับเหมือนกันนะ แต่ว่าตัว ในส่วนของตัว Tower เนี่ยเราสามารถทำการซื้อ แล้วก็มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ในการ earn หรือว่าเรียกว่าเป็นโบนัสนะครับสำหรับการที่เราเนี่ยจะทำการเล่นแล้วก็จะได้รับมากขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการเล่นนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดละ จะมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกัน โหมดแรกเนี่ย ก็จะเป็นโหมดการ ส่ง ตัวคนนะครับ ให้พ้นจากเงื้อมือของซอมบี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเล่นแบบเป็น Click to Earn เราสามารถทำการคลิกนะครับ เพื่อเล่นแล้วก็รับรางวัลกลับมาได้ ซึ่งจะมีโอกาสได้รับโบนัสนะครับ ก็คือลบ 2% หรือ ถึง 4% นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้โบนัสเป็นบวก เยอะขึ้นใช่ไหมเราจะต้องทำการซื้อหอคอยนั่นเองครับ การจัดการ NFT ในแต่ละครั้งเนี่ยยังไม่ได้จัดส่งในวันนี้ มันก็จะขึ้นมาให้เรากดได้นะครับ cooldown เนี่ยจะ reset ก็คือเที่ยงคืนนะ ในการต่อสู้นะครับก็จะมีรูปแบบอื่นๆอีกก็คืออันนี้นะครับจะเป็นการเล่นแข่งขันนะครับกับผู้เล่นได้แบบตัวต่อตัวโดยเรียนตัวอักษรนะครับวันนี้เราก็สามารถเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะครับใครอยากเล่นเสี่ยงทายก็ได้แล้วก็จะมีการเดิมพัน arena นะครับอันนี้เนี่ยผู้ชนะเนี่ยจะได้รับ 1.9 เท่าของเงินเดิมพันก็เป็นการเดิมพันทั้ง2ตัวเลยนะครับ2โหมดเลย และในส่วนของ tax ภาษีจะอยู่ที่ 5% นะครับการถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 5 หน่วยนะครับผม cooldown อยู่ที่ 24 ชั่วโมง 1 พลังงานเท่ากับ 0.0004 BNB เราก็ลองคำนวณนะครับว่า 5 เนี่ยก็จะเป็น 0 4 ตัวนะครับแล้วก็ลงท้ายด้วย 5 ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ 10 เนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็น 0เอ้ยมันต้องลด 0 ลงนะครับก็จะเป็น 3 ตัว แล้วถ้าเป็น 100 เนี่ยก็จะเป็น 0.0 อย่างนี้นะครับ 1 อย่างนี้ไอ้ 0.04 อย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าเป็น 1,000 ก็จะเป็น 0.4 นะครับแล้วถ้าเป็น 40,000 เอ้ย 10,000 เนี่ยก็จะเป็น 4 BNB นั่นเองครับ แปลว่ายิ่งเรามีเยอะเนี่ยเราก็ยิ่งสะสมได้เยอะนะครับตาม ROI เลย นะ แล้วก็จะมีโปรแกรมอ้างสิทธิ์นะครับซึ่งสามารถกดได้นะครับเดี๋ยวแอดจะแปะเอาไว้ให้ นะครับผมในส่วนของไตรมาสเอ้ยไม่ใช่ ไตรมาสถูกแล้วนะครับก็คือเป็นแผนงานนะครับเขาก็มีการวางแผนเอาไว้ประมาณนี้นะแต่ก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าแล้วก็ในส่วนของ Twitter เรามาดูหน้านี้ก็มีแค่นี้เอง แม่มีเยอะจริงๆในส่วนของตัวเกมนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มาดูได้นะครับก็จะมีเมนูนะครับที่เราสามารถดูได้ว่าเราเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างตอนนี้เนี่ยแอดก็จะมี2อย่างนะครับก็คือเป็นขนมปังกับไส้กรอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของหอคอยเนี่ยสามารถกดซื้อได้เลยตามนี้เห็นไหมครับมันก็จะมีบวกนะครับว่าบวกอะไรได้เท่าไหร่ยังไง นะครับแล้วก็ในส่วนของปืนเนี่ยยังไม่มีนะ ส่วนการถอนเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะตีเป็นตัวเงินออกมาเลยนะครับว่า เท่าไหร่แล้วก็ลบด้วย 5% นะครับอันนี้แอดสามารถถอนได้เลยนะครับแต่ว่าแอดขอสะสมไปก่อนนะครับ โอเค อันนี้แอดก็สะสมไปก่อนนะ แล้วก็ในส่วนของตัว อื่นๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลิงก์ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับในส่วนของการเล่นนะเดี๋ยวแอดจะพามาดูเรามาดูในส่วนของตัวการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของอื่นๆเนี่ยอาจจะมีอัปเดตต้องรออีกทีนึงนะครับแต่ว่าตัวปืนเนี่ยสามารถกดเนี่ยนะครับซื้อตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับ นี่นะครับเราก็เริ่มตั้งแต่ 0.04 นะแล้วก็ 0.2 0.38 อันนี้ก็คือจะได้พิเศษนะครับเป็นแพ็ค Energy โดยการใช้ Energy 80 นะครับแลกออกมา แล้วก็ปืนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปืนเนี่ยเราสามารถทำการซื้อได้อันนี้ก็จะมีการ ส่วนลด 5% ถ้าเกิดเราซื้อตั้งแต่ 10 ชิ้นขึ้นไปนะครับ ในส่วนของ NFT อ่ะพอเราซื้อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาดูโหมดเล่นกันนะครับ จะมีเป็นโหมด อันนี้จะเป็นโหมดที่เน้นการสุ่มนั่นเองครับอ่ะถ้าเราสุ่มเนี่ย เราอาจจะต้อง ลองวัดดูนะครับ อันนี้ยังกดไม่ได้อ่ะแปลว่าล่างยังไม่เปิด อันนี้เราก็กดได้นะครับว่าเราต้องการเท่าไหร่ เราใช้ 1 นะครับ เราก็กด Battle ได้เลย เราก็รอ player คนอื่นนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครเล่นหรอ อ๋อ นี่ไงเนี่ย win roll win roll โอเค ก็ต้องกด Battle แล้วก็รอนี่นะครับ เราสามารถใส่ได้ว่าเป็นเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้แอดลองดูนะครับ แอดลองดูปุ๊บ มันเล่นไงวะเนี่ย กดเฉยๆใช่ไหม แล้วก็ random อ๋อ นี่ไงนี่ไงเนี่ย ก็คือพอกดสร้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็รอให้คนเนี่ยมากดเล่นนะครับ พอเขากดเล่นแล้วเนี่ย เขาก็จะมาลุ้น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับกลับมานะครับ โอเค แอดลองแค่ 2 พอละ เมื่อกี้กดเพลินไปหน่อย เดี๋ยวเผื่อแบบไม่มีคนกด เดี๋ยวมันก็คงเด้งคืนนะมั้ง แล้วก็ในส่วนของไอตัวการส่งคลิกนะครับ เราสามารถคลิกได้เลย อันไหนก็ได้ ก็คลิกไป อันแรกคลิกอันแรกก็ได้ครับ เหมือนกัน ก็คลิกไปนะครับ มันคนละเส้นทาง random ไม่เหมือนกันเหรอ มันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะ ก็คลิกไปนะครับ แอดคลิกไปแล้ว พอคลิกเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นภาพแอนิเมชันแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะมาเช็คตรงนี้นะครับ ว่าเราได้ตัว โทเค็นกลับมาแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะเห็นหน้าตาซอมบี้ลอยไปลอยมาแบบนี้นั่นเองนะ ในส่วนของ Tower เนี่ยเราก็สามารถทำการซื้อได้นี่นะครับ เราเห็นอยู่ โอเค ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครชอบเกมนี้เนี่ยก็ลอง ดูได้นะครับ ลองเล่นดูหยอดได้ โอเคครับ สวัสดีครับ